สุภาวัน
ใช่ค่ะ
เฮ้ยทีมงานมีมีชื่อนี้เหรอ
หนึ่งสองสามอีกครั้งครับ สองครับหนึ่งสองสาม
ชื่อชื่อปุ้ยค่ะ
อุ้ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้แค่หมื่นเก้า
อ่าอันนี้ซื้อสด
โอ้ สรุปเหลือจ่ายแค่หมื่นแปด
ว่าอันนี้เป็นรถคันแรกด้วยที่ซื้อ
คันแรกด้วยเหรอครับ
แล้วแบบ
อ๋อกินรอพอครับ
โอ้ สวัสดีครับผมหริ Motobigbike Thailand ครับ วันนี้เราจะไปแจกรางวัลนะครับกับผู้โชคดีนะครับสุดยอดมากเราจะไปสัมภาษณ์กันเลยนะว่าผู้โชคดีรายการไอยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนดีปะล่ะผ่อนช่วยผ่อนถึง สี่หมื่น เลยนะครับงานนี้ยามาฮ่านี่สุดยอดมากครับ ฝนจะตกไหมเนี่ยจะรอดไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะรอดหรือเปล่า เชื่อละ เราหัดหลบฝนก่อนดีไหมเนี่ย เย้ถึงแล้วนี่ครับยามาฮ่า ป้ายมันจะบังๆหน่อย ปึ๊บอ่า สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ไม่เจอนานเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
เป็นไงวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มารอลุ้นรางวัลให้ให้ตากล้องครับพี่
เอาสี่หมื่นเลยไหม
ต้องสี่หมื่นพี่
ต้องสี่หมื่นใช่ไหมยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนดีปะล่ะใช่ปะ
มันหวังเลย
นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ยามาฮ่าพรีเมียมเซอร์วิสนะครับวันนี้เราจะมาดูดูนะครับว่าใครได้รางวัลอ้าวน้าแมน
ส
สวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาทำอะไรวันนี้เรามามอบรางวัลกับผู้โชคดีที่นี่ครับ สี่หมื่น บาท
สี่หมื่น บาทนะครับ
ผู้โชคดีฮะจะมารับรางวัลกันที่นี่ ต้องบอกเลยว่าแจกจริงนะจ๊ะใครพลาดนะเสียใจด้วยบอกเลยว่าดีปล่ะ
เราไปลุ้นกันว่าเป็นยังไงข้างบน ตอนนี้นะครับน้าแมนจะไปเซอร์ไพรส์บางอย่างกับผู้โชคดีนะครับ
เอกโซทักแล้วก็บอสโมซี่แล้วก็พี่หลีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับไม่ชื่อที่ได้รางวัล
สุภาวันค่ะ
สุภาวัน
ใช่ค่ะ
เฮ้ยทีมงานมีมีชื่อนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
เช็คเช็คชื่อก่อนนะครับ
ขอดูหน่อยดิขอดูเอกสารหน่อยดิ
ใช่ชุดนี้เหรอ
รับรางวัลไม่ใช่ไม่มีเนี่ย
อ้าว
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคัดก่อนได้ไหม
ไม่ใช่เจ๊ก็ยังหัวเราะอยู่เลยเดี๋ยวพอรู้ว่าไม่ใช่ของจริงนะเจ๊จะไม่หัวเราะแล้ว
จริงเหรอ
จริงๆอย่าไปเล่นอะไรกับเขาใช่จริงเอาใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่ไง
พี่เขาน่าเครียดหมดเลยนะทุกคน
ผม
ใครคิดว่าได้รางวัลปรบมือหน่อยครับ
โอ้โห
แป๊บแป๊บนึงนะเออนี่มารับรางวัลหรือโดนห้องกักตัวครับเนี่ย มีใครมาไกลสุดบ้างไหมครับมีใครมาไกลสุดไหมครับ
มีไหมครับ
ถ้ามีมาไกลสุดผมให้รางวัลหนึ่งรางวัลครับ มาจากไหนครับ
จากชลบุรีจ้า
นี่คือไกลสุดใช่ไหม นี่คือไกลสุด
ชลบุรีครับ
มาจากขอนแก่นครับพี่ ผมมาจากขอนแก่นนะคุณกับพี่คนนั้นใครอยู่ไกลกว่ากัน
อยู่บ้านเดียวกันค่ะ
<laughs>
บ้านเดียวกันพอจบจบ
ครับตอนนี้ก็น้าแมนไปเซอร์ไพรส์ผู้โชคดีกันแล้วนะครับครับเดี๋ยวเรามารอดูบรรยากาศการรับรางวัลนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันนะครับว่าแต่ละคนเขารู้สึกยังไงครับเวลาได้รางวัลพวกนี้ครับ
ขอเรียนเชิญน้าแมนไทยเลสซิ่งค่ะ ขอเรียนเชิญคุณบอสเฟโมซี่ค่ะ
ต้องที่ฝาก
ขอเรียนเชิญคุณเอกโซทรัคค่ะ ขอเรียนเชิญคุณหริ Motobigbike Thailand ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้โชคดีท่านแรกนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนดีปะล่ะ
ตอนนี้นะครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม
จนได้พบครั้งนี้
สองสามอีกหนึ่งครั้งครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกหนึ่งครั้งครับนะครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม
ลูกค้าของเรานะคะที่โชคดีในวันนี้ทั้ง
เป็นไงบ้างครับ
อยากได้สี่หมื่นบ้าง
ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ
รู้สึกเห็นแล้วดีใจแทนนะครับ
บอกแล้วว่าซื้อยามาฮ่านี่รับรอง
แจกจริงๆเลยอ่ะสี่หมื่นเนาะสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออภิชัยครับ
อภิชัย
ครับผม
นี่มาจากจังหวัดไหนครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพเหรอครับ
ครับผม
นี่พี่คิดยังไงถึงจะเลือกไปซื้อยามาฮ่า
คือว่าผมชอบ X-Max ครับ
อ๋อ
ทรงเขาสวยหน้าท้ายอะไรพวกนี้ครับผมบาย
ตอนนั้นหวังแบบอยากได้รางวัล
ไม่หวังครับผม
ไม่หวังเลยนะครับ
ผมชอบตัวรถฮะ
แล้วแล้วเขาโทรมาแจ้งรางวัลใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
รู้รู้สึกยังไงครับแบบพอโทรมาบอกว่าได้รางวัลเนี่ย
ก็ก็ผมก็ตกใจเหมือนกันครับ
ตกใจ
ครับผมว่าทำไมได้รางวัลต้องสี่หมื่นอะไรเงี้ยครับ
โอ้ดีดีใจมากไหมครับ
ก็ดีใจครับผมครับ
ไงก็ยินดีด้วยนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเอาชื่อจริงชื่อเล่นดีค่ะ
ชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อเล่นชื่อปุ้ยค่ะ
ปุ้ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คุณปุ้ยได้รับรางวัลสี่หมื่นบาทช่วยผ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โหตอนซื้อรถอะไรไปครับ
เป็น QBIX ค่ะ
QBIX QBIX น่ารักน่ารักนะ
ใช่ใช่เป็นเหลี่ยม
เข้าเข้ากับสไตล์มากเลยนะครับก็อันนี้ตอนซื้อนี่รู้ไหมครับว่ามีโปรตัวนี้
รู้นะคะแต่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้
อ๋อมีคนรู้แล้วนะครับ
โฆษณาอยู่น้าแมนเนี่ยชูนิ้วอยู่ว่าใจดีแจกช่วยส่วนลดแต่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้
อ๋อตอนซื้อก็ไม่ได้หวังว่าจะได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือชอบรุ่นนี้อยู่แล้ว
อ๋อชอบ QBIX
ใช่ค่ะชอบมานานแล้วแต่ยังไม่ได้มีโอกาสซื้อเท่านั้นเองค่ะ
อืมแล้วอันนี้คิดยังไงตัดสินใจซื้อของยามาฮ่าครับ
เป็นเหมือนกับวันเกิดด้วยซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองด้วยในเดือนเกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหา
คิว
เลยได้เลย
QBIX นี่ราคาเท่าไหร่นะครับที่ซื้อ
อ่าห้าห้าหมื่นเก้าค่ะ
โอ้ได้อีกสี่หมื่นแสดงว่าก็ผ่อนเองแค่หมื่นเก้า
อ่าอันนี้ซื้อสด
โอ้
ซื้อสดมาค่ะ
อ๋อแล้วพอได้นาทีนาทีที่ได้รางวัลนี่เป็นไงบ้างครับแบบเขาโทรมาบอกใช่ไหมครับ
โทรมาแต่ว่า call center พูดแบบติดติดขัดขัดเราก็แบบเฮ้ยอะไรอ่ะ
ใช่ไหม
เออใช่แล้วทีนี้มีข้อความส่งเข้ามาอีกเหมือนกับเป็นย้ำอีกรอบหนึ่งประมาณนี้ค่ะ
นาทีนั้นเราเราคิดอะไรครับแบบเฮ้ยดีใจหรือยังไง
จริงเหรอวะ
จริงเหรอวะ
จริงเหรอเนี่ย <laughs> แล้วก็เลยโทรสอบถามกับทางยามาฮ่าสำนักงานใหญ่ด้วยค่ะว่าจริงหรือเปล่าแล้วประกาศรายชื่ออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็ไม่เคยได้รางวัลใหญ่
อ๋อ กรี๊ดลั่นบ้านเลยครับ
คืออึ้งอึ้งเลยงานการไม่ทำเลย
<laughs> อึ้ง
<laughs> ว่าจะติดต่อยามาฮ่าอยู่ไม่ทำงานเลย
แล้ว เรารู้สึกยังไงแบบพอมีคนมาแบบช่วยในการแบบซื้อรถอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบ
ก็
สบายขึ้นไหม
ดีขึ้นด้วยใช่ค่ะแล้วเรา
ดีขึ้นอืมต้องขอบคุณยามาฮ่าเนาะ
ใช่ใช่ค่ะต้องขอบคุณยามาฮ่ามากๆเลยนะคะที่มี
แบ่งให้ผมสักสองหมื่นนะ <laughs> ขอบคุณมากครับขอให้ขับรถอย่างปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ที่มีส่วนลด ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเรียบร้อยนะคะค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
สุภาวัน
สุภาวันอยู่จังหวัดอะไรครับ
อ่าภูมิลำเนาอยู่อำนาจเจริญค่ะ
ครับปัจจุบันอยู่
อยู่กรุงเทพเนี้ยค่ะ
อยู่กรุงเทพอ๋ออันนี้ซื้อรถอะไรไปนะครับ
แกรนฟิลาโน
แกรนฟิลาโน่คนซื้อเยอะเนาะแกรนฟิลาโน่ขับเองหรือเปล่าครับ
ขับเอง
ขับเองด้วย
ค่ะ
แล้วคิดยังไงถึงแบบซื้อยามาฮ่าตัวนี้ครับ
ชอบดีไซน์ก่อนอันดับแรก
อ๋อชอบดีไซน์
แล้วก็มันเป็นรถรุ่นเล็กขาถึงด้วย
ขาถึง <laughs> จริงๆสูงเท่าไหร่เนี่ยครับ
ร้อยห้าสิบหกค่ะ
อ๋อขาถึงสองข้างเลยขี่ได้ถูกไหมครับ
ก็ก็ขี่ได้ค่ะ
แล้วแล้วตอนซื้อนี่รู้ไหมว่าเขามีโปรตัวนี้ครับยามาฮ่าใจดีไม่ทราบอีก
ไม่ทราบ
<laughs> ส่วนใหญ่คนไม่ทราบกันเยอะนะครับอันนี้ขี่เองเลยเนาะไปทำงานหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ไปทำงานแล้วก็ซื้อของแถวแถว
จ่ายตลาดซื้อของอ๋อแล้วทันทีที่เขาโทรมาแจ้งรางวัลนี่ตกใจไหม
บ้านใช่ งงอยู่ค่ะ
งงงงเพราะว่าไม่รู้ด้วยว่ามีรางวัล
ใช่ค่ะแล้วก็แบบไม่เคยได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหแล้วแล้ว เราเราเชื่อไหมว่าได้รางวัล
ตอนแรกนะคะแวบแรกคือไม่เชื่อ
แล้วแล้วเราเราทำไงต่อแบบโทรมาแล้วบอกว่าเราได้รางวัลสี่หมื่นใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะก็ก็นิ่งก่อนแล้วก็เอ่อเช็คใหญ่เลยว่าเบอร์โทรที่โทรมาแจ้ง เอส เอส ที่ส่งมาจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้โห เช็คมากเป็นคือไม่รู้จะตกใจหรือว่าจะจะกลัวดีนะว่ามิจฉาชีพหรือเปล่าเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้คือรถนี่ราคาเท่าไหร่นะตอนซื้อ
เอ่อถ้าถ้าถ้าที่ร้านแจ้งนะคะถ้าเป็นแบบว่าเงินสดอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นแปดค่ะ
ห้าหมื่นแปดเราได้รางวัลสี่หมื่น สรุปเหลือจ่ายแค่หมื่นแปด รู้สึกยังไงบ้างครับอย่างนี้แบบ
ก็ดีใจมากค่ะแบบว่าอันนี้เป็นรถคันแรกด้วยที่ซื้อ
ครั้งแรกด้วยเหรอครับ
แล้วแบบไม่เคยแบบซื้ออะไรที่แบบเป็นชื่อของตัวเองอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ปกติก็ใช้รถอาจจะเป็นรถคนอื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พ่อแม่อะไรเงี้ยครอบครัวอะไรเงี้ย
อ๋อโอ้โห ยังไงก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้โอ้โหฝนตกต้อนรับเลยวันนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อประชันเหรวันครับ
ประชันเหรวันนะครับอันนี้มาจากจังหวัดอะไรครับ
ครับผม ผมมาจากจังหวัดร้อยร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดอ๋อ L L L A ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้สุดยอดอันนี้ซื้อรถอะไรไปครับ
ซื้อรถ อาร์ สิบห้า ครับ
อาร์ สิบห้า โอ้โห
ครับผม
อันนี้ปกตินี่ทำไมถึงอยากซื้อรุ่น อาร์ สิบห้า ครับชอบหรือว่ายังไงครับ
คือ ชอบครับทรงสวยดีแล้วก็แรงด้วยครับ
ทรง แรงด้วยอ๋อขี่เองไหมครับ
ครับผม ขี่เองครับ
ขี่เองเลยโอ้โห
ครับผม
อันนี้ก็คือตอนซื้อนี่รู้ไหมครับว่ามีโปรตัวนี้ครับยามาฮ่าใจดี
ไม่รู้เลยครับ
ช่วยผ่อนไม่รู้เลย
ครับผม
<laughs> ส่วนใหญ่จะไม่รู้นะแล้ว
ครับผม
ตอนที่เขาโทรมาบอกว่าได้รางวัลเนี่ยรู้สึกยังไงครับเชื่อไหมหรือว่าแบบตกใจไหม
ก็ ตกใจครับคือ ก็ห้าสิบห้าสิบครับพี่
ห้าสิบห้าสิบ
คือผมก็เลยไปถามร้านเขาดู ถ้าเกิดว่าเขาแจกจริง ผมก็จะไป ไอติดต่อทางเขาทางอยู่ในไลน์ครับ
แล้วแล้วทันทีที่ถามมายามาฮ่าแล้วเขาบอกว่าแจกจริง ๆ นี่รู้สึกยังไงครับ
รู้รู้ผมรู้สึกดีใจมากครับ ตอนนี้ครับ
อ๋ออันนี้เราทำทำงานอยู่ด้วยไหมครับ หรือว่า
ทำงานอยู่ด้วยครับ
อ๋อทำงานอยู่ร้อยเอ็ดเลย
ไม่ <laughs> คือเป็นคนจังจังจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ว่ามาทำงานอยู่ที่ไอ้พระรามสอง
อ๋อ อ๋อโทษโทษนะครับอันนี้ถามได้ไหมครับว่าทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรครับ
อ๋อเป็นรอปภครับ
โอ้ แล้วคือตอนนั้นเราซื้อซื้อแบบอ่าผ่อนใช่ไหมครับ
ครับผ่อนครับ
เราพอเราได้รถ แบบได้ส่วนลดแบบช่วยผ่อนสี่หมื่นเนี่ยเรารู้สึกว่า มันมีอะไรมาช่วยชีวิตเราให้แบบการเงินอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีไหม
ดีครับดี
เพราะว่าเข้าใจว่าปกติต้องผ่อนเหนื่อยเนาะกว่าจะหมด
ใช่ครับใช่
ทำงานด้วยอะไรด้วยถูกไหมครับ รถนี่ได้หรือยังครับตอนนี้
ได้แล้วครับ
อ๋อได้แล้วโอ้โห เตรียมต้องเตรียมอุปกรณ์ safety ด้วยไหมครับปกติ หมวกกันน็อกอะไรเตรียมเตรียมตัวพร้อม
เตรียมตัวพร้อมครับ
ก่อนหน้านี้ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไหมครับ
ขับครับครับ
อ๋อขับอันนี้ทำไมออกคันใหม่ตัดสินใจออกคันใหม่หรือว่า
คันคันแรกหมดแล้วครับผมผมเลยมาเอาคันคันใหม่
โอ้โหโชคดีจริงๆนะครับคือออกคันใหม่ปุ๊บได้สี่หมื่นเลยนะครับ
ครับ ครับผม
โอ้ต้องบอกว่าแจกจริง ๆ นะครับยามาฮ่าอันนี้ก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็
ครับผม
ดีใจด้วยนะครับ ผมก็ดีใจแทนเลยว่าอยากได้เหมือนกัน โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
นุพงศ์ครับ
ลุลุพงศ์
ครับนุพงศ์ครับ
ครับ มาจากจังหวัดไหนครับ
อ๋อ มาจากชลบุรีครับ
ชลบุรี
ครับ
อันนี้ซื้อรถอะไรไปนะครับ
เอ่อยามาฮ่า เอ็น Max ครับ
เอ็น Max นะครับ
ครับ
ตอนนั้นซื้อนี่รู้ไหมครับว่ามีรางวัลตัวนี้ครับ
ไม่ไม่รู้
ไม่รู้เลยนะโอ้โหโชคดีมากเลยผมอิจฉาพี่เลย
ครับ ครับผม
แล้วแล้วตอนซื้อเสร็จพอได้รางวัลพี่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ก็รู้สึกยังงงๆครับ
ยังงงๆ
เพราะว่ามีมี
คิดคิดว่าได้จริงๆไหมตอนแรก
ก็ยังยังไม่
แล้วแล้วพอ
ยังไม่ แน่ใจครับ
เราเรามารู้ได้ไงแบบเอ้ยเราได้จริง ๆ นะอะไรเงี้ย
ก็มีโทรไป
โทรไปถามอีก
สมรอบไม่เขาโทรไปครับเอ่อทางทาง
อ๋อ
ยามาฮ่าโทรไปครับ
เป็นไงบ้างครับได้รางวัล
ก็ก็ดีใจครับ
ดีใจนะครับ
ครับ
แล้วทำไมพี่ถึงเลือกใช้ยามาฮ่าครับ
ก็ ก็เห็นมันสวยดีครับ
สวยดี
รูปร่างครับ
อ๋อโอเคตัวใหม่เลยใช่ไหม เอ็น Max
ครับ เอ็น Max ตัวใหม่นะครับ
ขี่ดีไหมครับ
ก็ขี่ดีครับ
ขี่ดีครับอ๋อยินดีกับพี่ด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ